กินข้าวเสร็จมีขนมหวานล้างปากนะคะ ก็ ซื้อที่กาดวรุณค่ะ เจ้านี้ขายถูกมากเลย เดี๋ยวเทก่อนเดี๋ยวให้ดูว่าคืออะไร แล้วจะบอกว่าซื้อมาเท่าไหร่ บัวลอยนะคะ จริงๆเป็นบัวลอยไข่หวานนั่นแหละ แต่อิ่มไม่เอาไข่ สิบห้าบาทค่ะ ถ้าเอาไข่ ยี่สิบ บาท เจ้านี้นะ ในกาดวรุณจะมีอยู่เจ้าเดียวที่ขายขนมหวานนะคะ มีเจ้าเดียวนั่นแหละ เห็นไหมสีสันสวยงามมาก ก็จะมีไข่ขาวอยู่บ้างเห็นไหมคะ มีเศษไข่ขาว เพราะเขาเอาไข่ใส่ด้วย แต่ว่าเราไม่กินไข่ไง อืมหอมควันเทียนด้วยค่ะ เจ้านี้นะ เขา เขาอบควันเทียน หมูใส่เอากะทิอบควันเทียนอ่ะ อืม หอมมากเลย นี่คือถ้วยสิบห้าบาทนะ